สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับคำภูพาเลาะค่ะมื้อนี้คำภูพาเลาะสิพาท่านผู้ชมไปติดตามความฝันกับคุณตาค่ะ ว่าคุณตานี่สิฝันจังใดเพิ่นสิได้แบบใด โตเด็ดโตดีมาให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังค่ะ ตอนนี้คำภูก็อยู่แถวบริเวณรอบบ้านของเพิ่นแล้วค่ะ เพิ่นก็นั่งทาอยู่นี่ละค่ะท่านผู้ชมเฮากับเป็น บ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเนาะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะคุณต
สวัสดีค่ะ
ะ
า
คุณตา
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะได้ยิ
ลูกเต้า
นว่าคุณตาฝันจังไหนเนาะค่ะเว้าให้ท่านผู้ชมมาฟังแหน่
โอ้ฝันว่า ไปอันขุดมันอยู่หน้า
ค่ะ
ขุดมันอยู่หน้าวานก็ ขับรถมาแก่มันออกมา
ค่ะ
จากหน้า มาแล้วมาหอดกลางทางวานนะ รถไถนามันดับบานนะ ไปบ่ได้บาน
ค่ะ ค่ะ
รถไถนาตายบานนี่ ครับก็จอดรถก็ ลงไปเบิง
ค่ะ
แล้วบานเนี่ยเอาขาสตาร์ทมาหมุนรถ บานเนี่ย ขาสตาร์ทพันหักบาน
ค่ะ
ค่ะเด็กบักใหญ่หนึ่งก็ฮักเนาะค่ะ
ขาสตาร์ทมันหัก
จังใดเนาะค่ะ คุณตาต่อ
บานเนี่ยนั้น เด็กน้อย3 คนแล่น มานำทางมัน
ค่ะ
แล่นมานำทางมันก็ได้ว่า โอ้ย สอมบ่ได้หรอกไงว่าซั่นเด็กน้อยก็เด็กน้อย
อืม
มันคือกุมารนี่
คือ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
กุมาร
คือกุมารทองนี่
เพิ่นใหญ่ปานใดล่ะค่ะเด็กน้อยนั่น
เด็กน้อย บางนี่นะบาง 4-5 ปีนี่นะเด็กน้อยประมาณนี้
ประมาณ 4-5 ปี
4-5 ปีนี่นะ
ค่ะ
เป็นกุมาร
เพิ่นก็ว่าจังใดบาดนี้เพิ่นแล่นมา
มันเป็นคือกุมารทองเล็กน้อย มันก็ได้ว่า โอ้ยใหญ่เอ้ยมันสอมบ่ได้หรอกว่าซั่นขาสตาร์ทมันหักว่าซั่นมันบ่ติดดอกรถนี่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เสือขั้นไหมเนาะใหญ่เนาะว่าซั่น ห้วยซื้อก็บ่มีเงินนะบักหลา
ค่ะ
ได้ว่า
ค่ะ
อันสิบอกเลขไงว่าซั่นห้วยบอกตัวไหนล่ะ บอก เสือตี้ล่ะ
เพิ่นบอกตัวใดล่ะค่ะ
ไง บอก985เพิ่นว่า
985ค่ะ
เพิ่นว่าบ้าน ก็ได้หุ่มเมียบ้าน
อื
ก็ได้หุ่มเมียนะ
ม ค่ะ อัน
ก็ได้หุ่มเมีย
กุมารเป็นกุมารบ่
เป็นกุมารทอง
ใส่ชุดแบบใดคุณพ่อ
ใส่มัดอันผมจุก
โอ้เห็นนี่แบบว่าใส่ผมจุกมัดผมจุกเลย
ผมจุกบานผาดนิบเดียว
โอ้ผ้าเหน็บเดี่ยว
ค่ะนิดเดียว
โอ้
นะ
ใส่เสื้อคือ
ค่ะ
บานก็มีอันนั้นใส่อันนั้น
สิบ่ใส่เสื้อเนาะ
ใส่อันนี้ยังก็เขาเอิ้นนี่ยังมัน
โจงกระเบนบ่ค่ะ
บอกว่ามันเป็นคือที่สอยนี่
โอ้เป็นคือโซ
ที่สอยเบียงหวาย
เยี่ยงบ่าย
อ๋อแบบว่า
เป็นคือที่สอยนี่นะเบียงหวาย
เขาเอิ่นว่า ซอยซะเนาะซอยแต่สมัยโบราณเนาะ
อื
เบียงหวายนี่ละ
ค่ะ
มค่ะค่ะ
เพิ่นมาจักคนก็คุณตา
สาม
สามคน
หน่อยสามคน
สามคนนี่เพิ่นมาสามคนเนาะเพิ่นว่าประมาณ4-5 ปี กับคุณตาสิแปลเป็นเลขเป็นตัวไหนเนาะค่ะคุณตา
เดี๋ยวเอาเพิ่นบอกโลด
เอาตัวเพิ่นบอกเลย
เพิ่นบอก
โอ
985 ได้ไงเด้อว่าซั่นไปซื้อเอา
้
985 เนาะค่ะ
เก้าแปด
ให้เลยซื้อรถไถนาใหม่โลด
ห้า
รถไถนาของใหญ่มัน อันมันตายแล้วนะ
อื
มา
985คือตาตุน
ม
เพิ่นบอกเนาะกะเลขสองตัวกะสิมีสี่หาเนาะเพิ่นว่าสี่หาคนเพิ่นมาเนาะ
อืม
อืม
ก็เอาตัวบอกนี่ล่ะเนาะตัวเพิ่นบอกนี่ล่ะเนาะ
985นี่ละ
ค่ะ
นะ
985เนาะคุณตาเนาะฝันมื้อใดน้อค่ะนี่
985
ฝันว่านี่ ได้ สี่หามือนะ
โอ้ได้ 4-5มื้อแล้วแต่ว่าก็ได้ยินว่าคุณตาฝันอีกอยู่เด้ฝันว่าเห็นไดโนเสาร์พู้นได้แม่นอยู่บ่
ฝันมัน
อืม
ไดโนเสาร์นั่นมันอันนั้น ไดโนเสาร์นั่น มันฝันแต่ก้อนๆนั่น
โอ้ฝันว่าจั่งใดคุณตาเว้าให้ฟังแหน่
ตัวนี้ไดโนเสาร์นั่น กันนี่ก็ไปขุดมันคือกันนะไดโน้เสาร์ก็ขับรถออกมานี่นะ
โอ
รถ ขับรถออกมาบานนี้ เอาซื้อเพิ่นนั่น บ่ต้องว่าเพิ่นนั่นว่าไดโนเสาร์กัดเนาะเอากันนะ
โอ้ค่ะค่ะ
อืมค่ะ
บ่ต้องออกซื้อเพิ่นเนาะ
ค่ะบ่ต้องออก
ค่ะ
ไดโนเสาร์กัด
สื่อเพิ่น
ค่ะ
บานนี้ ตัวนี้ก็ขับรถไถนาออกมาจากหน้า บานนี้ มาหอดกลางทางคือกันนะบานนี้ รถไถนาก็ ดับก็บ่ติด ก็บ่หอดให้ บานก็จอดอยู่หันบานนี้ ผู้เพิ่นนั่นก็ขับรถไถนามาคือกันแกมันไปขายมาแล้ว
อื มค่ะ
บานก็มาจอดเบิ่งรถ บานเป็นเกิดเป็นไดโนเสาร์มาบานนะ
โอ
ค่
้
โอ้ยฟัน
ะ
เกิดเป็นไดโนเสาร์แลนมากัดเรา
แปลกเนาะ
โอ
บาน
อืม้ค่ะ
ค่ะ
กัดเราบานนี่ โอ้ยไดโนเสาร์กัดเพิ่นนั่นมันตายแล้วบานนะ
อื
ค่ะ
ทางใหญ่บา
ม ค่ะ
ค่ะ
ตายแล้วบาดาน บานนี่มันก็แดนมาใส่ใหญ่บานนี่ไดโนเสาร์นะ
ค่ะ
อ๋อ
แดนมาใส่ใหญ่บานนี่ ใหญ่ก็ ใครอยู่มีผ้าอยู่ในมือนี่
ค่ะ
ค่ะ
บานก็ มันสิกัดสิขึ้นต้นไม้บานมันสิกัดบาน
ค่ะ
มันสิขึ้นบ่ทันบานเนี่ยมันสิ แล่นกัดยองก่อนบาน
ค่ะ
บานก็ได้เอาห่านฟันหัวมัน ฟันหัว
ค่ะ
ค่ะ
ไดโนเสาร์
ค่ะ
ฟันหัว
ฟัน
ตายบ่ค่ะคุณตา
ตายแล้วไดโนเสาร์ตาย
โอ
อื้
ฟันหัว
ม
ฟันหัวไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ตายค่ะ
ตายไดโนเสาร์ตาย
ขออนุญาตถามในอยเด้อคุณตา
จะได้หุ่นเมียหนาว่า
ค่ะ
ดี
คุณตานี่
นฟันมันได้
คุณตานี่ฝันเห็นไดโนเสาร์ แล่นไล่กัดบัดนี้ว่าแล่นขึ้นต้นไม้ได้แล่นขึ้นต้นไม้บ่คุณตา
ขึ้นบ่ทัน
ขึ้นบ่ทัน
มันสิกัดก่อน
บ่ทันได้ขึ้นเอามีดนั่นฟันก่อน
อืม
คุณตาปั่นไว้
ฟัน
อืมฟันไสล่ะคุณตา
ฟันหัว
ฟัน
หัว
ฟันปากมัน
โอ้
ปาก
ฟันหัว
ฟันปากเลย
ไดโนเสาร์ ฟันหัวฟันปาก
ฟันปาก
ฟันหัว
นั่นนะ
ฟันหัวฟันปาก
ลงมาหาปาก
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตถามอีกเนี่ยคุณตามันเป็นโตจังได แบบในการ์ตูนเลยบ่
เป็นคือ แบบนั่นนะแบบในโทรทัศน์
ข้อยาวๆนั่นบ่ โอ้ค่ะท่านผู้ชม
นั่นนะ
คุณตาเพิ่นว่าฝันเห็นไดโนเสาร์นำเด้อค่ะเป็นความฝันที่แปลกอยู่ได้ค่ะท่านผู้ชมไดโนเสาร์นี่ก็จักสิตีเป็นเลขตัวใดแต่ว่าปากนี่ก็เป็นแปดล่ะเนาะคุณตาเนาะ
ฟันปากมาหาหัวหัวกะหากับหก
ปาก หัวก็ห้า
ได้
กัดกะเก่า
แม่นค่ะ
แมน เอาความฝันของไดโนเสาร์นี่
กัดเก่าเนาะ
กะคุณตาสิแปลว่าตัวใดค่ะ
หัว หัวหาปากแปด
คันแม่นให้คุณตาตีให้ FC สิตีเป็นเลขตัวใด
ปากกะสิแปด
985นั่นนะ
985
คุณตาว่า 985 ค่ะ
985 คุณตาเพิ่นว่า
ค่ะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
ค่ะหรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านเนาะมีความคิดเห็นแปลกแตกต่างกะคอมเมนต์
เอาตามเล็กน้อยเว้านั่นนะ
ค่ะคอมเมนต์มาแบ่ง
ถ้าตามเด็กน้อยเว้าคุณ
น้อยบ่
ปันเนาะค่ะเนาะคุณตาเพิ่นว่าให้เอาตามที่
ตาว่า
ฝันเห็นกุมารเนาะ ฝันเห็นกุมารสามคนมาบอกเลข985เนาะคุณตาเนาะส่วนความฝันไดโนเสาร์นี่แล้วแต่ FC เพิ่นสิแปลละแต่ว่าตัวเลขเฮาสามตัวแคนๆนี่ก็คือผีกุมารเด็กน้อยมาบอกเลขนี่ล่ะ 985เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลา
ค่ะสำหรับ นี่ก็ขอลา
คุณตาไปก่อนเด้อค่ะ
คุณตาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
หวัดดี
ะ ค่ะ คลิปนี้เฮาก็มาสรุปตัวเลขเนาะค่ะ ตัวเลขคุณตามุ่นค่ะ เพิ่นฝันว่ากุมารทองมาฮ้องบอกเลขค่ะท่านผู้ชม เลขของเพิ่นกะ985 985ค่ะ เพิ่นก็มีเลขเพิ่มเติมมาอีกค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่ากุมารทองนั่น3คนเนาะค่ะ ที่ตายแล้ว เพิ่นก็แปลใส่03ค่ะท่านผู้ชม 03งวดประจำวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 ค่ะก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์ให้คำภู พาเลาะนำในเด้อค่ะ คลิปนี้คำภูก็ขอลาก่อนค่ะ คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ